ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายการตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางฝ่ายก็มองในส่วนของการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยนะคะ คาดจะอิงแดนบวกนะคะ มากกว่าลบนะคะ ในกรอบระหว่าง 1645 ถึง 1655 จุดนะคะ โดยปัจจัยที่จะมาหนุนตลาดนะคะ ก็คาดจะมาจากในส่วนของการเสนอชื่อของนายเจอโรม พาวเวลนะคะ เข้ารับตำแหน่งประธานเฟดสมัยที่2นะคะ ต่ออีกเป็นระยะเวลา 4 ปีนะคะ แล้วก็ประเด็นที่2ก็จะเป็นในส่วนของความคึกคักนะคะ ในส่วนของหุ้นกลุ่มสื่อสารนะคะ หลังการประกาศเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกันนะคะ ระหว่างทางด้าน True และ DTAC นะคะ แล้วก็ประเด็นที่3ก็จะเป็นใน ส่วนของการปรับปรุงนะคะ มาตรการรวมหนี้ของธปท.นะคะ ที่ทางฝ่ายก็มองเป็นบวกต่อกลุ่มแบงค์นะคะ จากการบรรเทาภาระของลูกหนี้นะคะ ที่มีภาระทั้งสินเชื่อบ้านและก็สินเชื่อรายย่อยนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ในส่วนของตัว upside เองนะคะ ก็คาดจะยังคงเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปอยู่นะคะ โดยอาจจะมีแรงกดดันนะคะ บางส่วนจากทางด้านกลุ่มไฟแนนซ์นะคะ ที่คาดจะถูกกระทบนะคะ ทางลบจากมาตรการของธปท.นะคะ แล้วก็ภาพของค่าเงินบาทนะคะ ที่กลับมาเร่งตัวนะคะ อ่อนค่าขึ้นนะคะ ล่าสุดก็เช้านี้ก็ยืนเหนือระดับ 33 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ ตรงนี้เองก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการไหลออกฟันโฟได้นะคะในส่วนของตัวเรามาดูกันต่อในส่วนของในรายละเอียดละกันนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะ ว่าในส่วนของว่าที่ประธานเฟดคนต่อไปนะคะ ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะคะ ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนก็มีการเสนอชื่อของนายเจอโรมพาวเวลนะคะ เข้ามาดำรงตำแหน่งประธานเฟดสมัยที่2นะคะ อีก 4 ปีนะคะ ซึ่งตรงนี้เองก็จะเป็นการนับวาระนะคะ ต่อจากเดือนกุมภาพันธ์ปี 65 นะคะตรงนี้เองทางฝ่ายนะคะ ก็มองเป็นบวกเล็กน้อยนะคะ จากการที่ ภาพของ ช่วงการเปลี่ยนผ่านเนี่ยจะไม่มีการเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าในส่วนของเจอโรมพาวเวลก็ดำรงตำแหน่งต่อนะคะทำให้ในส่วนของภาพของการกำหนดนโยบายการเงินต่างๆเนี่ยก็จะยังคงเดิมนะคะ ซึ่งตรงนี้เองถ้าเราไปสังเกตภาพตลาดเมื่อคืนก็จะเห็นได้ว่าตลาดก็ค่อนข้างจะมีการ react เกิดขึ้นนะคะ จากในส่วนของตัว นโยบายมุมมองนะคะ จากทางด้านของทางด้านเจอโรมพาวเวลเนี่ยที่ถึงแม้จะ dovish เช่นกัน แต่ว่าถ้าเทียบกับทางด้านมาเอลเบอร์นาที่เป็นตัวเก่งเนี่ยจะพบว่าเจอโรมเนี่ยก็ dovish น้อยกว่า แล้วก็ทำให้เหมือนกับเทรนแนวโน้มของการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมากกว่านะคะ ตรงนี้เองถ้าเห็นได้ก็จะเป็นในส่วนของตัวภาพดอลลาร์นะคะ ที่มีการแข็งค่าสุดในรอบ 16 เดือนนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ที่มีการปรับปรุงนะคะ มาตรการรวมหนี้สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย แล้วก็สินเชื่อรายย่อยอื่นนะคะเรารวมไปถึงในส่วนของการขยายขอบเขตนะคะ การให้สามารถรวมหนี้ข้ามสถาบันการเงิน แล้วก็รวมไปถึงการข้ามไปยังผู้ประกอบการนอนแบงก์แล้วก็ธนาคารของรัฐได้นะคะ ตรงนี้เองนะคะ หลักๆเองก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์โดยตรงนะคะ ที่ทางด้านผู้บริโภคจะได้รับนะคะ จากการที่บรรเทาภาระความเดือดร้อนนะคะ ในเรื่องของตัว หนี้ดอกเบี้ยนะคะที่อาจจะสูงนะคะในส่วนของตัวสินเชื่อรายย่อยนะคะโดยในส่วนของทางด้านธปท.เองเนี่ยก็มีการกำหนดนะคะอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อรายย่อยนะคะที่นำมารวมหนี้ใหม่นั้นเนี่ยจะสามารถคิดอัตราดอกเบี้ยได้ไม่เกินอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยบวก 2% ต่อปีนะคะตรงนี้เองนะคะทางฝ่ายถือว่ามองเป็นลบต่อทางด้านกลุ่มไฟแนนซ์นะคะจากผลตอบแทนสินเชื่อนะคะที่คาดจะลดลงนะคะหากลูกหนี้มีการสมัครเข้าร่วมโครงการดังกล่าวนะคะแล้วก็มองเป็นบวกต่อทางด้านกลุ่มธนาคารนะคะที่คาดจะได้แรงหนุนนะคะจากยอดหนี้นะคะที่จะเพิ่มขึ้นนะคะโดยทางฝ่ายก็มองทางด้านตัว SCB นะคะเป็น top pick นะคะ เนื่องจากเป็นธนาคารพาณิชย์นะคะมากนะคะเมื่อเทียบกับธนาคารพาณิชย์รายอื่นๆนะคะ ในส่วนของตัว ปัจจัยที่ต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของค่าเงินอย่างที่กล่าวไปนะคะก็คงต้องติดตามในส่วนของวันนี้นะคะว่าจะมีการกระทบต่อภาพฟันโฟของบ้านเราอย่างไรนะคะ ต่อกันใน ส่วนของตัว Pick of the Day วันนี้นะคะที่เราเลือกมา2ตัวนะคะก็ ตัวแรกเองนะคะก็เลือกในส่วนของตัวทางด้านกัฟนะคะก็จริงๆก็ต้องบอกว่ามองในส่วนของภาพรวมนะคะจากการควบกิจการระหว่าง DTAC กับ True เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเลยก็คือจะทำให้ในส่วนของผู้เล่นรายใหญ่นะคะจะเหลือจาก3เป็น2นะคะตรงนี้เองการแข่งขันก็จะเบาบางลงนะคะก็จะส่งผลดีนะคะต่อในส่วนของตัว InTouch เองนะคะซึ่งถือเป็นบริษัทร่วมของกัฟนะคะนอกจากนี้เองในส่วนของตัวกัฟเองนะคะการเติบโตของกำลังการผลิตก็คาดจะยังโดดเด่นนะคะในปี 65 แล้วก็ 66 นะคะแล้วก็แรงหนุนจาก เชิงบวกจาก InTouch ที่กล่าวไปนะคะก็อาจจะทำให้มีการ กระแสในส่วนของการปรับประมาณการกำไรของตลาดนะคะก็เป็นโอกาสในการเก็งกำไรระยะสั้นสำหรับตัวกัฟนะคะ และตัวที่2นะคะจะเป็นในส่วนของตัว SCB ค่ะก็อย่างที่กล่าวนะคะในเรื่องของตัวมาตรการรวมหนี้นะคะซึ่งทางด้าน SCB ก็เป็นตัวหุ้นที่เราเลือกขึ้นมาเป็น top pick เช่นกันนะคะว่ามองว่าน่าจะได้ประโยชน์นะคะมากสุดนะคะจากการที่เป็นธนาคารที่มีสินเชื่อบ้านอยู่มากนะคะรวมไปถึงในส่วนของตัวการปรับโครงสร้าง SCBX นะคะผ่านที่ประชุมผู้ถือหุ้นแล้วนะคะตรงนี้เองก็อาจจะทำให้ ภาพรวมนะคะการทำธุรกิจของตัว SCB นะคะก็มีความคล่องตัวขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ติดข้อจำกัดจากกฎเกณฑ์ของธปท.เหมือนในขณะนี้นะคะในส่วนของตัวกรอบเป้าหมายในการเทรดนะคะในส่วนของตัวกราฟเองนะคะเราก็ให้เป้าหมายนะคะแนวรับไว้อยู่ที่ 41.25 และ 40.50 นะคะส่วนแนวต้านเราให้ไว้อยู่ที่ 43 บาท 25 สตางค์แล้วก็ 44 บาท 50 สตางค์นะคะในส่วนของตัว SCB นะคะเราให้ไว้กรอบนะคะแนวรับนะคะอยู่ที่ 128 นะคะแล้วก็ 125 ขณะที่แนวต้านเราให้ไว้อยู่ที่ 134 และ 137 บาทค่ะ ในส่วนของตัว Technical Pick นะคะหุ้น 3 ตัวนะคะเก็งกำไรทางด้านเทคนิคนะคะวันนี้เราก็เลือกในส่วนของตัว CPN นะคะ OSP โอสถสภาแล้วก็ศรีตรัง STA ค่ะต่อมาในส่วนของตัวอุตสาหกรรมสื่อสารนะคะภาพ sector นะคะอย่างที่เราได้มีการพูดเกริ่นไปแล้วนะคะจริงๆก็ ต้องบอกได้ว่าปีนี้เองนะคะถือว่าเป็นปีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีดีลค่อนข้างเด็ดในหลายๆดีลที่เกิดขึ้นนะคะแต่ในส่วนของตัวทางด้านสื่อสารเองเนี่ยจะมองได้ว่าเป็นดีลแห่งประวัติศาสตร์ก็จะว่าได้นะคะซึ่งในเบื้องต้นเองทางผู้ ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะแล้วก็แผนการที่จะเกิดขึ้นนะคะในขั้นตอนสุดท้ายของดีลนะคะหากสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว swap ratio ที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับผู้ถือหุ้นเดิมนะคะของทั้ง2บริษัทนะคะในการแปลงสิทธิ์เป็นหุ้นในบริษัทใหม่นะคะรวมไปถึงในส่วนของตัว ราคา tender นะคะของหุ้นทั้งสองนะคะหากผู้ถือหุ้นเดิมทั้งสองเนี่ยไม่อยากที่จะแปลงสิทธิ์นะคะจริงๆตรงนี้เราหากมาเจาะลึกในส่วนของแผนการที่จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าใช้เวลาอีกค่อนข้างเป็นสักพักเลยนะคะค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เองต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่การประกาศความร่วมมือนะคะโดยหลังจากนี้ก็จะต้องมีการลงนามบันทึกข้อตกลงต่างๆนะคะซึ่งคาดจะเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาส 1 ปี 65 นะคะแล้วก็มีการดำเนินงานในด้านต่างๆไปต่อเนื่องอีกสักระยะหนึ่งเลยนะคะซึ่งตรงนี้เองก็ภาพทั้งสองที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นในช่วงสั้นนะคะเพราะว่าทั้งสองบริษัทเองก็จะยังคงต่างดำเนินธุรกิจซึ่ง ต่างแยกออกจากกันอยู่นะคะ โดยในส่วนของภาพมุมมองผู้ประกอบการหากทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะคะทางฝ่ายก็มองเป็นบวกนะคะจากภาพการแข่งขันที่คาดจะลดลงนะคะหลังจากเหลือผู้ประกอบการรายใหญ่เพียงแค่2รายนะคะซึ่งนั่นเองก็จะหมายถึงว่าแนวโน้มของตัว ARPU เองเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ในอนาคตนะคะแล้วก็จะส่งผลต่อศักยภาพการทำกำไรของตัวบริษัทนะคะแต่หากในฐานะผู้บริโภคเองก็คงต้องยอมรับนะคะว่าอาจจะได้ผลกระทบนะคะจากทางเลือกที่ลดลงนะคะแล้วก็อำนาจในการต่อรองด้านราคาที่เราเคย favor กันในช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะลดลงนะคะโดยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นในส่วนของการหา สิ่งต่างๆที่เรื่องของ service หรืออะไรก็ตามที่จะมาตอบโจทย์ในการใช้งานแทนนะคะ สำหรับกรณีที่ DTAC เข้าร่วมมือกับ True ในครั้งนี้นะคะจริงๆก็เบื้องต้นเองทางฝ่ายก็มองเป็นในส่วนของทางเลือกนะคะที่อาจจะเหลืออยู่แล้วสำหรับ DTAC นะคะในวงการสื่อสารจริงๆก็คงหลีกหนีไม่พ้นนะคะจากในเรื่องของตัวเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามานะคะทำให้ภาพของอุตสาหกรรมสื่อสารเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามันไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ในเรื่องของ mobile อีกต่อไปซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่า DTAC ก็คือทำธุรกิจ mobile เป็นหลักดังนั้นนะคะ การแข่งขันในด้านราคาช่วงนี้นะคะถึงแม้จะยังตอบโจทย์ผู้บริโภคนะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วภาพของตรงนี้เองเนี่ยมันจะต้องจบลงเพราะว่าอย่างที่ทราบกันคือเกมเรื่องของการแข่งขันด้านราคาเนี่ยไม่ได้มีใครที่จะชนะเกมนี้ได้นะคะนอกจากนี้เองนะคะหากในส่วนของพิจารณาในส่วนของปริมาณการถือครองคลื่นนะคะของตัวทั้ง3เจ้าเองเนี่ยจะพบว่า DTAC เนี่ยก็ถือครองคลื่นที่ค่อนข้างน้อยนะคะและหากตัวเองอยากจะดำเนินธุรกิจในวงการนี้ต่อนะคะโดยตัวคนเดียวเนี่ยอาจจะต้องเห็นการลงทุนที่ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องคลื่นหรือ infrastructure นะคะก็คงต้องมีการลงทุนมหาศาลนะคะตรงนี้เองทางฝ่ายก็คงมองว่าเป็นดีลที่ ถือว่าดีนะคะสำหรับตัวทางด้านDTAC นะคะในการที่ร่วมมือกับ True นะคะ และจากที่เราได้กล่าวมานะคะอย่างที่เราแจ้งไปก็คือในเรื่องของระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะคะแล้วก็ บวกกับในส่วนของตัวราคาเสนอซื้อนะคะที่มีการประกาศออกมาแล้วนะคะทั้ง DTAC และ True นะคะก็ตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า upside ของการปรับขึ้นราคาหุ้นเนี่ยอาจจะกว่านี้นะคะซึ่งตรงนี้เองก็จะทำให้ทางฝ่ายเนี่ยยังคง prefer นะคะในส่วนของตัว Advance นะคะที่ ได้ทราบข่าวก่อนแล้วก็จะได้ทำการปรับแผนกลยุทธ์ในการรุกตลาดก่อนนะคะแล้วก็เป็นโอกาสนะคะในการที่จะสามารถจะทางฝ่ายก็มีโอกาสที่จะปรับในส่วนของตัวราคาพื้นฐานขึ้นในอนาคตได้นะคะจากที่เรากล่าวก็คือในเรื่องของการแข่งขันจาก3รายเหลือ2รายนะคะแล้วก็แนวโน้มของ ARPU ที่ปรับขึ้นได้นะคะตรงนี้เองก็ถือว่าเรายังคงมองตัว Advance นะคะเป็น Top Pick สำหรับทางด้านของกลุ่มสื่อสารค่ะ
ต่อนะครับในตัวของ เมื่อวานนี้ก็มีข่าว นะครับว่า ภาครัฐเนี่ยเตรียมเสนอมาตรการหนุนรถไฟฟ้าแล้วครับ ก็เรื่องของกระทรวงพลังงานนะครับก็เขาดู2แนวทางนะครับการลดภาษีนำเข้า จากต่างประเทศนะครับในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าอุดหนุนค่าซื้อรถยนต์ไฟฟ้าก็คล้ายๆรถคันแรกครับเขาก็อาจจะช่วยสัก 20% นะครับอันนี้ก็ดูค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวต้องค่อยๆดูไปนะครับเขาก็จะ ยื่นมานะเสนอคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ ไฟฟ้าแห่งชาตินะครับบอร์ด EV ภายในเดือนธันวาคมนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าดูมันเร็วๆได้มันก็จะออกมาปี 65 เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องติดตามมันนึงว่าเงื่อนไขเป็นยังไงแต่ถ้าดูในเรื่องของสาระของที่เขาเสนอเนี่ย ยังมองเป็นเรื่องของรถยนต์อยู่นะครับทีนี้ตัวไหนเกี่ยวบ้างนะครับก็ EA ก็อาจจะทำรถ EV ได้นะครับแต่ว่าในแผนงานของเขาช่วงปี2ปีนี้เนี่ยเขาจะลุกธุรกิจ e-bus ผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้าข่ายไหมแต่ว่าถามว่าเขามีโรงงานต่อรถ ถ้ามีโรงแบตเรียกว่าครบวงจรผมคิดว่าเขาน่าจะปรับแผนธุรกิจได้นะครับถ้าเกิดมีมาตรการอันนั้นออกมานะครับ ก็ไม่ได้รับผลดีโดยตรงนะครับแต่ว่ามีความพร้อมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นการเพิ่ม ระบบนิเวศของการใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นเรื่องดีของเขาเพราะว่าเขากำลังรุกธุรกิจนี้อยู่ พูดง่ายๆก็อยู่ใน แนวโน้มแหละครับอยู่ในเทรนด์ที่เขาจะไปต่อกันได้นะครับสำหรับตัวอื่นๆนี่เท่าที่ดูถ้าใกล้ๆชิ้นส่วน รถยนต์นี่ถ้าใกล้ๆก็อาจจะเป็นมองเห็นชัดๆก็สแตนเล่นะครับสำหรับตัวเครือของ GPSC กับปตท.เนี่ยเข้าใจว่า GPSC ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นนะครับก็ยังไม่เท่า EA นี่ ลงแบบนี้จะเริ่มแล้วนะครับเพราะสร้างเสร็จหมดแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของ GPSC นี่อยู่ในเริ่มนะครับในช่วงแรก แล้วก็กลุ่มปตท.ก็อยู่ในช่วงที่จะเริ่มลงทุนมาทางนี้นะครับก็คิดว่าอาจจะ ได้ประโยชน์แต่ในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับในช่วงต่อไป อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัว EA นะครับเมื่อวานนี้ก็มี Analyst Meeting นะครับเท่าที่เรา ดูโทนเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องการส่งมอบรถนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการ ธุรกิจ ไอ้ renewable เนี่ยก็ไม่ได้แต่อะไรเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยธุรกิจ renewable เป็นมองว่าเป็นลักษณะที่เป็นขาลงนะครับเพราะว่าเขาเนี่ย มี กำลังการผลิตเนี่ยค่อนข้างคงที่ละนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงที่ adder นะครับราคา ขายไฟมันจะค่อยๆหมดลงนะครับเรื่องที่บริษัทเนี่ยเขาต้องหาโค้ดแบบใหม่นะครับนั่นก็คือการทำรถ EV เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากตัวของ EA เนี่ย ถ้าดูใน การส่งมอบรถเนี่ยใน Q3 เนี่ย มาแล้ว77คันตอนแรกกะว่าปีนี้จะส่งปั๊บประมาณ500คันไม่ได้หรอกครับตอนนี้เนี่ยมีออเดอร์ในมือนะครับแต่ว่า มันยังส่งไม่ได้เต็มที่นะครับอาจจะติดปัญหาเรื่องกระบวนการต่างๆนะครับ แต่เราก็คิดว่า ในเรื่องของ ถ้าดูไปข้างหน้าเนี่ยตอนนี้นะครับ เอาอาจจะมีการปรับประมาณการว่า quarter 4เนี่ยตอนแรกจะส่งเป็นร้อยๆคัน200คันไม่ได้ละนะครับไตรมาส 4ตอนนี้ส่งประมาณ40คันจากที่เขาบอกเพราะฉะนั้นที่เหลือก็จะโอนไปปีหน้านะครับตอนนี้คิดว่าเป้าเขาอยู่ที่500คันนะครับอาจจะมี 200-300 คันยกไปปีหน้าแล้วถ้ามองปีหน้าเนี่ย สภาพแวดล้อมของตลาด EV ดีขึ้นเนี่ย แล้วทำตลาดได้เต็มปีเขาก็น่าจะเป็นปีที่ดีของเขาปีหน้าเราคิดว่าน่าจะส่งมอบได้ประมาณ900คันนะครับก็เป็นเงินที่เยอะเหมือนกันนะครับเงินก็ตกแบบ 2,000 ล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไตรมาสอย่างเงี้ยนะเป็นสิ่งที่ตลาดมองไว้ละนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนราคาหุ้นนี่ก็มาไกลเหมือนกันนะครับตอนนี้นี่ก็เทรดประมาณสักใกล้ๆ40 เท่าแล้วก็คิดว่าราคาตรงนี้อาจจะอิ่มๆตัวนิดนึงนะครับอาจจะปรับคำแนะนำลงจากทยอยซื้อเป็นถือครับราคาพื้นฐานมองที่78 บาทอันนี้ปรับขึ้นมาตาม ประมาณการของ ประมาณการ ในเรื่องของการเลื่อนส่งมอบรถ EV นะครับ
ค่ะก็ในส่วนตัวศรีตรังโกลฟส์นะคะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเข้าสู่โหมดถดถอยเต็มพิกัดนะคะในเรื่องของ earning นะคะก็ใน quarter 4เองเนี่ยต้องบอกว่า ปริมาณการขายถุงมือยางเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นได้ quarter on quarter นะคะแต่ราคาขายเฉลี่ยเนี่ย ยังลดลงถึง 25% quarter on quarter เช่นกันนะคะประเด็นของการ ราคาขายที่ลดลงเนี่ยหลักๆก็มาจากเรื่องการขยายกำลังการผลิตนะคะของผู้ผลิตถุงมือยางทั้งในไทยนะคะแล้วก็ในต่างประเทศนะคะ รวมถึงในเรื่องของโควิดเองเนี่ยที่คลายลงเนี่ยก็ทำให้ตัวราคาขายเนี่ย คงปรับตัวลงนะคะตั้งแต่ในไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ 9 เดือนที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่ากำไรออกมาที่ต่ำกว่าคาดไว้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะทำให้ทางฝ่ายปรับในเรื่องของประมาณการปี 64 ลงจากเดิมนะคะ ปรับยอดขายลงเหลือ 47,660 ล้านนะคะเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น 57% นะคะภายใต้ปริมาณการขายเนี่ย 26,800 ล้านชิ้นนะคะราคาขายเฉลี่ยเนี่ย บาท78 สตางค์นะคะ ปรับลด margin ลงนะคะจากราคาขายเฉลี่ยลิตรที่ลดลงนะคะกำไรสุทธิในปี 64 เนี่ยคาดอยู่ที่ 24,461 ล้านเพิ่มขึ้น 70% นะคะ ตัวอุตสาหกรรมเนี่ยต้องบอกว่ายังเติบโตได้นะคะแต่ตัว กำไรเนี่ยคงไม่ดีเหมือนในปี 64 นะคะ ตัวอุตสาหกรรมถุงมือยางเนี่ยต้องบอกว่ายังได้รับผลดีในเรื่องของตัวขยาย ตัว ปริมาณการใช้นะคะเพิ่มขึ้นนะคะคือเดิมเนี่ยอาจจะใช้ในกลุ่มการแพทย์เป็นหลักนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าการใช้เนี่ยก็ไปสู่อุตสาหกรรมอื่นๆมากขึ้นนะอาหารรวมไปถึงการใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะ อีกทั้งมามองในเรื่องของการใช้ในประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างจีนอินเดียเนี่ยก็ต้องบอกอยู่ในระดับต่ำนะคะทำให้ตัวเลขการเติบโตเนี่ยคือโตอย่างต่อปีเนี่ย 10-15% เนี่ยยังเป็นไปได้อยู่นะคะแต่ว่า ในเรื่องของตัว ราคาขายเฉลี่ยเนี่ยก็คงไม่ได้ว่าดีอย่างปีที่ผ่านมาคือปี 64 นะคะก็ในเนื่องจาก ทั้งในผู้ประกอบการทั้งในไทยมาเลเองเนี่ยก็มีการขยายกำลังการผลิตค่อนข้างเยอะนะคะคือถ้าหากมาดูในรูปของทางตัวเฉพาะเรามาดูในเฉพาะในส่วนของตัว STGT เองเนี่ยพบว่าแผนการขยายกำลังการผลิตเนี่ย ตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นไปถึงปี 2026 เนี่ยก็มีการขยายกำลังการผลิตทุกปีนะคะอย่างน้อยก็คือ 20,000 ล้านชิ้นต่อปีนะคะก็คือจะเป้าก็คืออยู่ที่ 102,000 ล้านชิ้นในปี 2026 นะคะก็ถือว่ายังค่อนข้างมีตัวเลขที่เยอะอยู่นะคะราคาขายเฉลี่ยเนี่ยก็ยังน่าจะยังไม่ได้ดีมากแต่ว่ามองว่าดาวไซด์เนี่ยคงไม่ได้เยอะเท่าแล้วนะคะ สำหรับปี 2565 เนี่ยก็มองว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยก็น่าจะสะท้อนไปในช่วงครึ่งปีหลังของปี 64 มาแล้วพอสมควรนะคะแต่ว่าในปี 65 เนี่ยยังบอกว่าตัวเรื่องปัจจัยหนึ่งที่มองว่า การส่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าก็คือในเรื่องของการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์เองเนี่ยมองว่าการคลี่คลายเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังเป็นหลักนะคะทำให้ปริมาณการขายในปีหน้าเนี่ยแม้ว่าคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะคะตัวเลขที่ผู้บริหารให้ไว้เนี่ยค่อนข้าง ต้องบอกว่าเยอะมากนะคะอยู่ที่ 43,000 ล้านชิ้นนะคะเพิ่มขึ้นถึง 59% year on year นะคะแต่ทางฝ่ายมองว่าจากเรื่องสถานการณ์ตู้ที่ยังมีอยู่นะคะเรื่องการขาดแคลนเนี่ยทำให้ตัวเลขการขายเนี่ยทางฝ่ายเนี่ย ก็ไม่ได้แบบ ใช่ตัวเลขตรงนั้นนะคะมองว่าอาจจะค่อนข้างท้าทายเกินไปนะคะก็เลยมองปรับตัวเลขปริมาณการขายในปีหน้าอยู่ที่ 29,923 ล้านชิ้นเพิ่มขึ้น 12% นะคะก็ใกล้ๆกับอุตสาหกรรมนะคะขณะที่ราคาขายเฉลี่ยเนี่ยลดลงไป 44% year on year นะคะกำไรสุทธิเนี่ยปรับลงเหลือ 10,024 ล้านบาทนะคะเทียบกับปี 64 เนี่ยก็คือลดลงไป 59% นะคะตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าทุกอย่างเนี่ยก็ผ่านช่วงเวลาที่ดีที่สุดไปแล้วนะคะแต่มองในเรื่องเงินสดในมือที่ค่อนข้างเยอะนะคะประกอบกับนโยบายการจ่ายเงินปันผลนะคะที่ 50% ของกำไรสุทธิเนี่ยค่ะ Dividend yield เนี่ยที่คาดว่าจะได้เนี่ยก็ 5-6% ต่อปีเนี่ยสำหรับตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยก็ยังค่อนข้างน่าสนใจนะคะทางฝ่ายคงแนะนำถือนะคะราคาพื้นฐาน 28 บาทนะคะ
กลุ่มธนาคารนะครับเมื่อวานนี้นะครับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้ออกมาตรการรีไฟแนนซ์และการรวมหนี้ออกมานะครับ โดยมาตรการสนับสนุนการรีไฟแนนซ์นะครับจะเป็นการห้ามเรียกเก็บค่าปรับนะครับจากการไถ่ถอนสินเชื่อก่อนกำหนด ส่วนมาตรการรวมหนี้นะครับคือการรวมหนี้ของสินเชื่อบ้านนะครับเข้ากับสินเชื่อรายย่อยอื่นโดยจะทำได้ทางธนาคารเดียวกันต่างธนาคารกันนะครับหรือย้ายไปธนาคารอื่นที่มีสินเชื่ออยู่เลยก็ได้นะครับการคิดอัตราดอกเบี้ยในส่วนของสินเชื่อบ้านนะครับจะไม่เพิ่มจากเดิมนะครับและสินเชื่อรายย่อยอื่นๆนะครับจะคิดในเรทสินเชื่อบ้านบวก 2% นะครับ โดยทางธนาคารประเทศไทยคาดว่าธนาคารจะทยอยออกมาตรการได้ภายในสิ้นเดือนธันวานี้นะครับ มาตรการที่ออกมานี้นะครับในแง่ของลูกหนี้นะครับจะช่วยลดภาระให้มีการจ่ายดอกเบี้ยในเรทที่ถูกลงนะครับส่งผลให้สามารถชำระได้ง่ายขึ้นและไม่กลายเป็น NPL ให้เสียประวัติเครดิตนะครับส่วนในแง่ของธนาคารนะครับการที่ลูกค้าสามารถนำมาชำระหนี้ได้นะครับจะทำให้สินเชื่อไม่เป็น NPL และทำให้ธนาคารไม่จำเป็นต้องตั้งสำรองเพิ่มมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับอัตราดอกเบี้ยโดยรวมที่ถูกลงอาจจะทำให้ผลตอบแทนสินเชื่อรวมไปถึงรายได้ดอกเบี้ยลดต่ำลงได้นะครับ การที่ธนาคารประเทศไทยนะครับอนุญาตให้ ไปรวมหนี้ต่างธนาคารได้นะครับอาจจะทำให้สินเชื่อของธนาคารที่ลูกหนี้ย้ายไปเพิ่มขึ้นได้นะครับจึงมองว่า SCB ซึ่งมีสินเชื่อบ้านอยู่มากอาจจะเป็นธนาคารที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดนะครับโดยเราให้ราคาพื้นฐานที่146 บาทครับ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองคำก็ปรับตัวร่วงลงค่อนข้างแรงนะคะ ก็ลบไปมากกว่า 40 เหรียญนะคะ ลงไป ใกล้แนวรับสำคัญบริเวณ 1,798 ซึ่งเป็น แนวรับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยเห็นการดีดกลับขึ้นมาได้เล็กน้อยในช่วงเช้าเนี่ยแถวระดับ 1,810 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ แต่เรามองว่าการที่ราคาลงมาอย่างนี้นะคะทำให้ภาพระยะสั้นเนี่ยกลับมาเป็นทางลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยถ้ามองในส่วนของแรงกดดันนะคะมาจากการดีดตัวขึ้นของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็แข็งค่าขึ้น ทำจุดสูงสุดในรอบ 16 เดือนนะคะสำหรับในส่วน Dollar Index เนี่ยขึ้นมาแถวระดับ 96.50 จุดนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวในทิศทางขึ้นได้ต่อนะมองแนวต้านถัดไประดับประมาณ 91 จุด แล้วก็ 97.5 จุดนะคะ ขณะที่ตัว bond yield นะคะอายุ 5 ปีแล้วก็ 10 ปีของสหรัฐเนี่ยก็พุ่งขึ้นแรงเช่นเดียวกันนะคะ ตัว 5 year bond yield เนี่ยปรับตัวขึ้นแรงกว่า 11 basis point นะคะมาที่ระดับ 1.33% ก็ทำจุดสูงสุดในรอบ 22 เดือนนะคะขณะที่ 10 year bond yield เนี่ยปรับตัวขึ้นมาที่ระดับ 1.63% นะคะ ทั้งในส่วนของตัว bond yield ที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ดอลลาร์ที่แข็งค่านะคะเรามองว่าเป็นการตอบรับในเรื่องของประเด็นการแต่งตั้งประธานเฟด สมัยที่ 2 ของนาย เจอโรมพาเวลนะคะจากทางนายโจไบเดนที่มีการเสนอชื่อเข้ามานะคะ ตรงนี้เนี่ยทำให้ตลาดอาจจะกลับมามองในเรื่องของโอกาสที่จะเห็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการณ์ก็ได้นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย มีผู้ที่ได้รับ การคาดการณ์ว่าอย่างนายไรเบอร์นาร์ดเนี่ยตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มองว่าจะมีความเป็น dovish มากกว่าในส่วนของทาง นายโจโรมพาเวลนะแต่ว่าพอได้นายโจโรมพาเวลเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็มองว่าอาจจะมีความกังวลต่อประเด็นในเรื่องของการคุมเข้มนโยบายทางการเงินกันมากกว่าในส่วนของผู้ท้าชิงอีกคนหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เลยมองว่าในส่วนของ แรงกดดันที่มีต่อในส่วนของตัวพันธบัตรรัฐบาลเอง แล้วก็แรงซื้อที่มีเข้ามาในส่วนของตัวดอลลาร์เองเนี่ยทำให้กลับมาเป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำนะคะ ก่อนที่จะมีการประกาศในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้อย่างตัวเลข PMI นะคะในภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการของสหรัฐนะคะ ขณะที่ในส่วนของฝั่งยุโรปเองก็มีเรื่องของตัวเลขในภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการเหมือนกันนะคะ โดยคาดการณ์เนี่ยในฝั่งยุโรปเนี่ยตัวเลขน่าจะชะลอลง แต่ว่าฝั่งสหรัฐเนี่ยตัวเลขมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าไม่ได้เป็นบวกกับตัวราคาทองคำเท่าไหร่นะคะ ก็ทิศทางน่าจะออกมาอยู่ใน แนวโน้มที่หนุนในส่วนของตัวดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นต่อ ซึ่งก็จะเป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำนะคะ ขณะที่พรุ่งนี้เองเนี่ยจะมีเรื่องของรายงานการประชุมเฟดแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อด้วยนะคะ ทำให้ถ้ามองในส่วนของราคาทองคำเนี่ยเรามองว่าการ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยแถวระดับ 1,815 1,822 นะคะแถวนี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเห็นการย่อกลับลงมานะคะบริเวณแนวรับ 1,798 รอบได้เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยเลยมองว่าการเคลื่อนไหวระหว่างวันเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะการแกว่งตัวในกรอบนะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ GOZ21 เนี่ยเทรดเป็นพรีเมียมและราคา spot อยู่ประมาณ2เหรียญนะคะดังนั้นเนี่ยเราให้ trading นะคะในกรอบ 1,800 ถึง 1,817 ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ